สวย สวย อุ้ย
อุ้ย
เฮีย อุ้ย สัตว์
ถอนถอน ขออนุญาตลงตีมนะคะไปกินแบบตีกงตีน้อย
กูขอเกมนี้หน่อยวะไอ้เฮียอยากเล่นมาหลายวันแล้วไอ้สัตว์ เนียนหน่อย
เฮ้ยแชร์จอนี้แชร์จอนี้พี่ดูด้วยทุนเท่าไหร่อะน้อง
สามหมื่นครับผมพูดไหม
ไม่หุ้นไม่หุ้นอันนี้กูไม่หุ้น
โอ้ แม่งไม่เลียวเลย
หุ้น ไม่มึงฟังกูกูจะหุ้นกับเพื่อนกูอย่างเดียว
<laughs> คุณถูกคนด้วยดิ รวยแย่เลยดิ
เพื่อนกู ก็ง่ายถ้ากูหุ้นกับเพื่อนกูถ้ากูหุ้นกับเพื่อนกูเท่ากับรวย
เฮ้ยเฮียเมาส์แบตหมดพี่ มาเลย ไว้กดบาทเดียวเข้าทีเดียวเข้าเลย
อือฮึ
ไอ้เหี้ย กากดเคลียร์เศษเข้าเฉย เหี้ย โอ้โหไอ้เหี้ยกดบาทเดียวเข้างง <laughs>
วันนี้ตั้งเป้าไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยถ้าเบ็ดหนึ่งร้อยนี่เท่าไหร่วะเนี่ย
น้องสายฟ้าวันนี้ตั้งเป้าไว้เท่าไหร่
วันนี้เหรอเอาหมื่นเดียวพอแล้วกำไรหมื่นหมื่นสองหมื่นก็ไปแล้ว
เนาะ แบบเล่นเกมสนุกสนุกหน่อย
อืม ก็เบ็ดสองร้อยได้กินวะ ไอ้เหี้ยกดหนึ่งบาทเข้ากดทีเดียวด้วยประเด็นน่ะ มาห้องนี้สู้หมื่นหนึ่ง ที่เหลือไปเกมนั้นดีวะเกมที่พี่คิงเล่นเมื่อวานอะ เกมไม่ดัดอะเกมใหม่อะ
เกมใหม่ดี
อืมเกมใหม่แตกดีจัดเลย สวย นี่ทุนมาสามหมื่นนะ คนดู ตอนแรกลงไปสองหมื่นห้าโอ้โหโดนดอกเมื่อกี้ทีนี้ลั่นกูบอกเลย สัตว์ มันก็ยังดีนะมันไม่ได้ต่ำกว่าทุนเยอะมันก็ยังพอไปได้อยู่เกมเนี้ย ผมหวัง scatter ครับ scatter มาแบบเดือดเลยอะเกมเนี้ยเอาจริง สวยสี่พันสี่สัตว์มาดิเต็มกราฟ กระตุกป้าคนดู ใช่ถ้ามันขึ้นขึ้นลงอย่างเงี้ยน่าเล่นแต่แต่ถ้าแบบว่าลงหัวไปเลยอ่ะอันนั้นน่าเกลียดไม่น่าเล่นแล้ว ไม่กระตุกใช่ไหมโอเค เกมใหม่กูเล่นเป็นหนึ่งบาทเติมไปเติมไปสองพันหมุนจนหมดไม่เข้า scatter เลยสัตว์แล้วกูมาแล้วไงแค่นั้นแหละเฮียมาดิ พี่คิง
ไหน
เอาไง
อันขวาอันขวาขวาสุด
โอ้โหต่ำสุดเลยพี่
โอ้
ตัวคูณนะ
ซ้ายสุด
ขวาร้ายซ้ายดีโอ้โหแม่งส้ลับกัน
โอ้โหต่ำสุดไอ้เหี้ยเอ ย
ไม่ไม่ไม่มึงกดตรงไหนมันก็ตามให้มึงอยู่แล้วอันเนี้ยกูมีกลิ่น
โอ้โหพี่ไอ้เหี้ย ผมเคยได้เป็นแสนเลยนะเว้ยเป็นสองร้อยเกมเนี้ย เคยได้คูณสิบสองอ่ะคูณตันอ่ะ โอ้โหไอ้เหี้ย เอาเข้าให้กูอีกรอบดิเหี้ย โอ้โหทุเรศจัด อุ้ยเข้าอีกรอบมาดิ มีงาน แก้โอ้โหมันบวกแปดรอบว่ะนึกว่าให้เล่นใหม่
What the fuck
นี่ไง นี่ไง หกพันมาดิ
เย้
สวย สวย อุ้ย
อุ้ย
เฮีย อุ้ย
ฮะ
สัตว์
ถอนถอน ขออนุญาตลงตีมนะครับไปกินแบบตีกงตีน้อย
เจ็ดแม่ อุ้ย บอลลั่นจัด สี่หมื่นเจ็ด เฮียกดแป๊บเดียวมา
เมื่อวานเมื่อวานเล่นก็ก็แจกนี่ใช่ไหม
อืม ก่อนขึ้น stream กูก็ถอนมันมานะถอนมาหมื่นห้า
เว็บ เว็บก็แจกทำไมแดกมาม่า งง
ได้กลิ่นได้กลิ่นมาอีกรอบได้กลิ่นมาอีกรอบ ได้กลิ่นมาอีกรอบโอ้เลยว่ะเฮ้ยโอ้โหเลย สี่หมื่นสามแล้วเนี่ยเอาไงดีวะ
อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว ตอนนี้ผมอิ่มมากแล้ว อิ่มมากๆ
ถอนก่อนย้ายย้ายอย่าพึ่งคนดูผมว่ามันยังมาอยู่เดี๋ยวถ้าออกไปแล้วกลับเข้ามามันมันมัน กลัวมันจะไม่แตกแล้วอะมันมันต้องเล่นไปก่อนเว้ยต้องอย่าเพิ่งออก จริงๆอันนี้สาระอันนี้พูดจริงครับมันเป็นเคส มันเป็นเคสจริงๆ
และพี่ก็พอจะรู้พี่ทำกับหนูไม่ดีเท่าไหร่ ก็รู้ว่าผิดแต่พี่ก็ทำหนูโกรธแต่พี่ไม่จำหนูไปพี่ไม่ได้รั้งขอโทษจริงๆที่พี่ไม่ฟังพี่รู้ว่าหนู
มึงทำขึ้นร้อยเคได้ฟ้าสาระเออกูก็ทำอยู่นี่ไง
ไม่มีหนูให้พี่จูบพี่คงต้องเมากัญชาที่สูบพี่ไม่เคย
สวย อุ้ยแตกดีอยู่นะนี่ เกมเนี้ย
แต่หนูก็ทนอยู่กับพี่ไว้แค่อยากเห็นหนูนั้นมีความสุขไม่อยากให้หนูร้องไห้รู้ไหมพี่ตั้งใจเขียนเพลงนี้ที่สุดให้หนู
สู้หกหมื่นคนดู
จำเอาไว้อีกกี่ครั้งพี่ก็ยังไม่จำพูดกี่ทีพี่ก็ยังไม่ฟังพี่อยากขอโทษที่พี่เอาแต่ใจ
แต่วันนั้นผมพันเดียวปั้นขึ้นหกหมื่นอ่ะ พันหนึ่งปั้นขึ้นหกหมื่น เล่นหลังไมค์ สองสามวันที่แล้วอ่ะ พันเดียวปั้นหกหมื่นงงเหมือนกัน
และพี่ก็พอจะรู้พี่ทำกับหนูไม่ดี
เท่าไหร่
พี่รู้พี่ทำให้หนู
เสียใจ
อยากขอโทษที่พี่ไม่ดีหัวใจพี่มันไม่มีขอโทษที่พี่ไม่อินกับเรื่องความรักที่มันไม่ดี
ขอบคุณน้องบอยซีโร่ด้วยครับสำหรับการกดซับครับ นิ่งว่ะนิ่งยาวว่ะ ตอนนี้กำไรอยู่สามหมื่น เฉียยาดีกว่า รหัสเด้งว่ะคนดูไปนึง โอ้ย ปิดก่อนเดี๋ยวบิน
และพี่ก็พอจะรู้พี่ทำกับหนูไม่ดีเท่าไหร่ พี่รู้พี่ทำให้หนูเสียใจอยากขอโทษที่พี่ไม่ดีหัวใจพี่มันไม่มีขอโทษที่พี่ไม่อินกับเรื่องความรักที่มันไม่ดี เลย
ไปดัดดีกว่า เกมใหม่อะแตกดีจริงนะคนดูผมบอกเลยก่อนผมขึ้น stream ผมก็ถอนมาละ รอบนึง เนี่ยเกมเนี้ย สองร้อยพอ ไม่เยอะเกินกำลังดี
เล่นเบาๆได้แล้วอะ
ก็สองร้อยไงพี่ ผมสู้แค่ห้าพันพอ ห้าพัน ถ้าเหลือห้าหมื่นห้าผมหนีเลย
อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว ตอนนี้ผมอิ่มมากแล้วอิ่มมากๆ
เย้พี่ฟ้าโคตรตึง
ขอบคุณยี่สิบบาทครับ ลั่นบ่อนลั่นบ่อนลั่น
ไอเกมเฮียเนี่ยแตกดีจัดเลยยัด
เออแตกดีจริงพี่
ยัดเฮีย
ก่อนขึ้น stream ก็ถอนไปรอบหนึ่งสองหมื่น bet หนึ่งร้อยเข้า เอาไงพี่ผมกำไรผมจะถอนแล้วนะนี่ ผมให้พี่โชว์ได้ไหมอย่างนั้นอะ อุ้ยบ่อนล้าน
มึงก็เล่นไปก่อนน้อง
แต่ผมก็ไม่ได้ถอนอีกพี่
เออมึงได้มันได้อยู่แล้วเว้ยเนี่ยมึงเป็นคน มึงเป็นคนอะไรอย่างนี้วะเนี่ย
เฮ้ยพี่คนมันได้กำไรแล้วนะเว้ยพี่จะให้ผมให้มันมันลงไปเพื่อ
เอ้ากูอยากให้มึงได้เพิ่มมากกว่านี้ไงถูกไหม
โอ้
เต็ง
ถูกพี่พี่พูดถูก คนเราทุกคนอ่ะมันได้คืบจะเอาศอกหมดเลยอะเข้าใจไหมสายฟ้า
แต่แต่กูจะถอนแล้วไงประเด็นอะ
ถ้าสายฟ้าถอนตอนนี้คือสายฟ้าก็ได้แค่นี้นะ
เออกูเอาแค่นี้ก็ได้เพราะก่อนคือ stream กูถอนไปแล้วรอบนึงไง โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยยาวเลย โอ้โหยาวจัด โอ้โห วายสี่ตัว
นี่มาแล้วเห็นไหม
คูณสี่
บึมบัม
ไม่คุ้มกับที่กดไปเลยไอ้เหี้ย หมดไปตั้งหมื่นหนึ่ง คุ้มไหมนี่ โอ้โหไม่คุ้มเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
หนูไปหนูอะ
ย้ายปะย้ายปะ
วิ่งไว ว้าย ตัวร้ายมาเลย
พอเออยังกำกำไรอยู่คนดูกำไรอยู่ไม่เป็นไร
สวยสวย เกมนี้แตกดีจัด